แม่น้องโยโกะเผยข้อความ กฎการคบกัน ในโทรศัพท์ลูกสาวกับแฟนหนุ่ม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สัมภาษณ์แม่และเพื่อนน้องโยโกะเล่าว่าคุณแม่สงสัยในเรื่องของเวลา ว่ากล้องบันทึกเวลาจริงเฉพาะตอนคนเดินผ่านเท่านั้น โดยข้อความแฟนน้องโยโกะคุยกันมีลักษณะบีบบังคับแม่มองว่ามันเกินกว่าเหตุ เพื่อนเองมองว่ากดดันกันเกินไปทุกคนมีเพื่อนมีสังคมก็อยากไปไหนได้ไปกับเพื่อนได้ โดยปกติโยโกะเป็นคนร่าเริงเข้มแข็งมีอะไรก็จะบอกเพื่อนปรึกษาเพื่อน โดยแม่เองสงสัยเรื่องกล้องในเรื่องเวลาที่หายไปและสงสัยในประเด็นที่แฟนน้องโยโกะไม่มาเปิดห้องเองต้อ งอให้กู๊ดมาเปิดนอกจากนี้แม่ผู้ตายได้ตั้งปมสงสัยและไม่เชื่อว่าลูกสาวจะทำตนเองได้ ส่วนข้อความโน้ตที่พบในโทรศัพท์มือถือแม้จะเป็นการพูดถึงและตัดพ้อถึงแฟนหนุ่มแต่แม่คิดว่าไม่น่าจะเป เล่นข้อความที่ลูกสาวเขียนขึ้นมาเองด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ฌาปนกิจศพของลูกสาว จนกว่าปมการตายของลูกสาวจะคลี่คลายโดยที่ผ่านมาได้ทำการชันสูตรมาแล้วสองรอบ โดยมีการเปิดเผยข้อความจากโทรศัพท์ของผู้ตาย เป็นโน้ตข้อความเขียนถึงบทลงโทษ ซึ่งคาดว่าเป็นข้อตกลงระหว่างผู้ตายและแฟนหนุ่ม เช่น ให้เปลี่ยนโทรศัพท์อีเมล iCloud ลบรูปย้ายไลน์ ไม่ซิงข้อมูลจากเครื่องเก่า ไอ จี ใหม่ห้ามลงรูปยั่วผู้ชายรูปขายตัวรูปหากินออกไปหาเพื่อนได้ ออกไปช้อปปิ้งได้ทำหน้าได้แล้วแต่สำนึกและความเหมาะสม ให้พิจารณาเองตัดเงินเดือนสามแสนเหลือ แสนเดียวเป็นเวลาสามเดือนเป็นต้น ส่วนเรื่องข้อความเงื่อนไขต่างๆ เช่น การให้ลบ เฟซบุ๊ก ไอ จี มาทราบตอนน้องเสียชีวิตแล้วยอมรับว่าตกใจ โดยเห็นจากโทรศัพท์ของน้องโยโกะ มองว่าเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์เยอะเกินไป ด้านเพื่อนโยโกะเองมองว่าอาจจะฆ่าตัวตายเองหรือถูกใครมากดดันทำให้เสียชีวิตก็ได้เหมือนกัน โดยปกติโยโกะเป็นคนเข้มแข็งมากให้คำปรึกษาเพื่อนเรื่องความรัก ให้กำลังใจเพื่อนเรื่องความรัก ถ้าผลพิสูจน์ออกมาว่าโยโกะฆ่าตัวตายจริงก็อาจจะถูกกดดันจากคนรักก็เป็นได้ โดยเพื่อนเองเคยคุยเล่นกันทำคอนเทนต์กันกับโยโกะเรื่องไซยาไนด์หยอกล้อกันเวลา กินอาหารหรือรับของจากคนแปลกหน้าหรือเวลาซื้อน้ำให้กัน